ตรวจสอบจากเบอร์โทรศัพท์ค่ะแล้วก็รู้รู้หมดแล้วว่าทั้งสามเหตุการณ์ก็คือคนคนเดียวกัน
อืม
อ
เออ
ใช่แต่แต่หนูก็สันนิษฐานไปอีกกรณีหนึ่งว่าถามตำรวจว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเขาไม่ได้ใช้เบอร์เขาโทรแล้วใช้เบอร์คนอื่นโทรอะไรอย่างเงี้ยมี
ืม
เออ
โอกาสเป็นไปได้ไหมเขาก็บอกว่า อันดับแรกเลยก็คือต้องต้องเรียกเจ้าของเบอร์มาก่อน
ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าของเบอร์บริสุทธิ์ใจก็ต้องมามาแสดงตัว
อ่า
อืม
ใช่แต่นี้ก็คือไม่มา
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าเป็นเป็นใครเป็นอะไรอย่างนี้ถูก
รู้ เป็นใครอะไรยังไง
รู้ค่ะรู้รู้จากเจ้าของเบอร์ใช่แล้วก็รู้ที่อยู่อะไรอย่างงี้แต่ว่าวันเนี้ยก็คือเป็นหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
ต้องไหม เจ้าของเบอร์ อือฮึ
ก็ตามกฎหมายน่าจะออกหมายเรียกสองครั้ง
อ่
เออ
แล้วก็วันนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้ภายในวันนี้นะคะไม่มาก็จะเป็นหมายเรียกครั้งที่สองก็ใช้เวลาให้เวลาสิบสี่วันอีกรอบ
า
อืม
หนึ่ง
อืมอืม
ถ้าหมายเรียกครั้งที่สองไม่มาก็จะเป็นหมายจับแหละ
อ่า
อืมเรากลัวไหมว่ามันเออคนที่ใช้เบอร์เจ้าของเบอร์กับคนที่คนเราจะไม่ใช่คนเดียวกัน
ค่ะ อืมยังไม่ได้คิดค่ะเบื้องต้นก็เห็นเห็นหน้าเจ้าของเบอร์ก่อน
อืม
เออ
อืม
เพราะว่ามันก็ขึ้นในเขาเรียกว่าทะเบียนราษฎร์ก็ก็มีหน้าที่แบบถ่ายบัตรประชาชนอะไร
อืม
เออเออ
เงี้ยก็เห็นหน้าอยู่ซึ่งหนูก็ไม่ได้รู้จักเขา
อืมรูป
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมคะ
รูป
ไม่ค่ะ
ก่อนหน้านี้
พรรณสันฐานเป็นยังไงบ้าง
ประอายุอายุห้าสิบกว่าค่ะ
ห้า
อืม
อายุห้าสิบกว่าใช่เป็นเป็นผู้หญิงแล้วก็
สิบกว่าเป็นผู้หญิง
หน้าก็แบบก็มีอายุแล้ว
อืม
อืม
ใช่ แต่ว่าเสียงเขาอ่ะก็คือหนูเคยได้ยินหนูหนูลองโทรไปแล้วเขาใช้ชื่อเนี้ยเปิดเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์
อ่า
อืม
เบอร์หนึ่งหนึ่งเบอร์เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่เขาโทรหาตำรวจแล้วก็รถพยาบาลซึ่งเบอร์นั้นนะโทรไม่ติดแล้ว
อืม
แล้วก็อีกเบอร์ที่สองจะเป็นเบอร์ที่ใช้โทรไปร้านสะดวกซื้อยังโทรติดอยู่แล้วก็เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งคะลองลองโทรไปจะเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงเด็กแต่
อืม
แต่ แต่เหมือนเป็นการดัดเสียงอะเป็นเป็นดัดเสียงให้เป็นเสียงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เพื่อนหนูก็ถามว่าเออ ชื่ออะไรคะอะไรเงี้ยเป็นเป็นใครชื่ออะไรเขาบอกไม่ได้โทรค่ะทั้งที่ยังไม่ได้ถามเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ใช่
อ๋อ
เขาเขาก็รีบตัดสายไป
อืมแล้วใช้ให้เพื่อนโทรเหรอคะธัญญา
ใช่ใช่ค่ะ
อืมใช้หลายเบอร์โทรไปหาเขาไหมคะหรือว่าใช้แค่เบอร์เพื่อน
เอ่อใช้ของเพื่อนโทรแล้วก็ของแม่บ้านโทรค่ะ
อืมเขาก็รับทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
อืม
รับบ้างไม่รับบ้างแต่รับยาก
อืม จริงๆอ่ะที่มาวันนี้ก็คือเราก็คือตั้งใจอยากจะมาเจอเขาโดยเฉพาะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็สามารถ ถามกันได้ว่าทำทำไมแล้วก็
ทำทำไม
เออ
มีเหตุผลอะไรคือหนูแค่อยากอยากรู้แล้วก็อยากให้มามาแบบมาขอโทษที่สร้างความตกใจอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดไม่มาก็คือหนูก็ต้องดำเนินคดีตามตามกฎหมายเลยถ้าเป็นหมายจับปุ๊บเนี่ยคือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าวันเนี้ยยังมาทันก็อยากให้มาแล้วก็ถ้าไม่ทันจริงๆหมายเรียกครั้งที่สองก็อยากให้มา
อืม อืม
ก็มาก็โทรหาร้อยเวรได้ได้ทุกวันเลยไม่จำเป็นต้องรอสิบสี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมซึ่งที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาหาเลยทั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่
ไม่ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะหนูอ่ะอยากให้เขามามากๆเพราะว่า มันสามารถยังคุยกันได้
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็หนูก็เชื่อว่าเขาก็ดูความเคลื่อนไหวของหนูตลอดเพราะว่าวันแรกที่เรียกรถพยาบาลมาหนูขึ้นไลฟ์สดตอนห้าโมง
อืม
แล้วหนูบอกว่า ตอนแรกหนูยังจะไม่แจ้งความใช่แล้วหนูก็เลยบอกในไลฟ์สดว่าแต่ถ้าไม่แจ้งความถ้าเขาเรียกตำรวจมาอีกล่ะ
มาอีกอืม
แล้วภายในสองชั่วโมงค่ะรถตำรวจมาจริงๆหนูก็เลยว่าเขาดูแน่ๆแล้วเขาก็ต้องต้องรู้ว่าเราได้แจ้งความแล้วก็ได้นัดวันอะไรเงี้ยแต่แค่เขาไม่มาเฉย
อืม อืม
อย่างข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าที่ตำรวจบอกคือมีอะไรบ้าง
ข้อกล่าวหาก็จะมีเอ่อก่อกวนค่ะก่อกวนทำให้แบบผู้อื่นแบบเกิดความเดือดร้อนแล้วก็ ข้อที่สองก็จะเป็นการใช้เบอร์ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐโทรก่อกวนเจ้าหน้าที่
อืมสองกรณีเลยใช่ไหมคะในการสองข้อหา
ใช่อันเนี้ย ใช่ค่ะสองสองข้อหาค่ะแต่ว่าโทษมันก็ไม่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปอยู่ในคุกเพราะเรื่องแค่นี้ไง
อืม อืม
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 อย่างวันนี้เราจะรอเขาถึงกี่โมงคะหรือยังไงให้เขาติดต่อมาหาเราเองหรือยังไง
เอ่อน่าจะต้องรอเขาติดต่อหาร้อยเวรค่ะแล้วถ้าเกิดมาเดี๋ยวร้อยเวรโทร
อื
อืมเรามองไปเคสให้มันจบไปเลยหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ม
จริงๆมันก็โดยตัวหนูอะนะหนูยังไม่ได้แบบไม่ได้เกิดความแบบเดือดร้อนมากแค่เราแบบตกใจแล้วก็หวาดระแวง
เออ
อืม
อืม
หนูก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่ามาในตอนที่หมายเรียกอ่ะหนูยังพอแบบ พอแบบคุยได้
อืม
เออแต่ก็ต้องมีข้อต่อรองกันนิดนึงว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้
อืม
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าเป็นหมายจับไปแล้วคือแก้ไขไม่ได้
ไม่ได้อ
ใช่
ใช้ชีวิตยากขึ้นไหมธัญญาเพราะเราก็แบบใกล้ที่จะแบบคลอดน้องด้วยอย่างเงี้ยอืม
ืม
ก็จริงๆทุกวันเนี้ยอยู่อยู่บ้านส่วนใหญ่เลยค่ะแล้วก็ไลฟ์สดขายของอยู่บ้านไม่ได้ไปแบบวุ่นวายกับใครเลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความกังวลอะไร
อื
อืม
มทางครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้างในในการแบบใช้ชีวิตในการต่างๆค่ะ
เอ่อก็บอกหนูว่าอย่าเครียด
อ่า
อืม
เพราะเราจะชอบกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี
อื้ม
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่า ก็พยายามปล่อยวางเพราะว่าน้องก็มีภาวะเสี่ยงอยู่แต่ว่าไป
อืม
อืม
ตรวจแล้วก็ตอนนี้โอเคแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็ได้พักแบบนอนอยู่เฉยๆไปเป็นสัปดาห์อยู่
อ
อืมตัวอืโลเองห่วงเรายังไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ม
ห่วงค่ะก็ดูแลทุกอย่างเลย
เนี่ย
แทบจะไม่ให้แบบขยับเลย <laughs> หลังๆมาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลมาก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้หนูนั่งไลฟ์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
อืม
ก็ใช้ชีวิตแบบนี้เวลาไปไหนมาไหนต้องระวังตัวเยอะเพราะว่าเรายังไม่รู้เนอะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน
ค่ะอย่างมาโรงพักก็ตะกี้ใครเดินเข้ามาก็รู้สึกแบบจะโดนเปาะหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็กังกังวลอยู่ค่ะก็ก็ระวังเอาแต่ว่าก็เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีมีอาโลมีเพื่อนอย่างเงี้ยไปด้วยตลอดค่ะ
อืมถึงขั้นช่วงนี้ต้องไม่ออกจากบ้านเลยไหมคะหรือ
อืม
ไม่ไม่ค่ะออกอุ้ย
หรือยังไง ออกปกติปะ
ปกติ
ออกถามว่าออกไหมก็ไม่ไม่ค่อยออกอยู่แล้วด้วยปกติเราแบบไปไหนยากก็จะอยู่แต่บ้าน
อืม
อืม
อืมเพราะกลัวใช่ไหมกลัวบ้างใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ กลัว <laughs> นิดนึงค่ะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในความมีสติ
อืม อืม
อืมอ่ะสุดท้ายถ้าเขาฝากเขาถ้าเขาดูอยู่
ฝากอะไร
อะไรเงี้ยอยากฝากอะไรถึงเขาไหมให้เขามาพบกับเจ้าหน้าที่ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้มาค่ะเพราะว่ามาแล้วก็อาจจะจบแต่ถ้าไม่มาน่ะมันจะจบไม่สวยใช่มันจะจบแบบจบแบบทารุณกรรมไหม
เออ
เอ
อืม
<laughs> เออไม่อยากไม่อยากจะแบบครั้งหนึ่งเราไม่อยากเอาคนเข้าคุกอะมันรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะมาคุยกันก่อนแต่ถ้าไม่มาจริงๆมันก็ต้องตามกฎหมาย
อ อืม อืม
ค่ะ
อืม
อย่างนัดอีกรอบหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้บอกไหมครับว่าเป็นวันไหนอะไร
สิบสี่วันยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าวันไหนก็ต้องรอดูก่อนว่าภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องนับต่ออีกสิบสี่วัน
ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้ถ้าเขาติดต่อมาก็คือก็ยังยังเป็นในส่วนของหมายเรียกครั้งที่หนึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหมายเรียกค่ะ
อืม
อืม
มันกี่ครั้งถึงจะเป็นหมายจับ
สองครั้งค่ะใช่ก็คือรอบหน้าถ้าไม่มาก็เป็นหมายจับเลย
สองครั้ง อืมอืม
อืม อืม
โอเคฮะโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ